ตอนนี้เรามาใน The End โอ้โห Ender Dragon จะตายแล้ว
โดน
ผมเห็นเลือดมันครับ
โดน
พี่ผมกำลังยิง ไอ้นี่อยู่ Wither
เนี่ยพี่อันนี้พี่ install damage
เอ้ยเดี๋ยวดับไฟก่อน ดับไฟ โอ้โห
โดน
เอา Ender Dragon ให้ตาย แล้วค่อยจัดการกับ Wither ยิง เกิดอะไรขึ้นพี่
คุณตัวเขา
ไอ้
เอาน้ำดิไอ้ได้เอาน้ำมาเปล่า
ไม่ได้เอามาเอาแต่ไฟ วู้ฮู้
ไป
มาเลิกเจอแบบนี้ ระเบิดให้หมด อย่า เราจะบุกกันฆ่าทุกสิ่งที่เรามีลงกันให้ทะลุ เรียบร้อย Wither ต้องจัดการกับ Wither ให้เสร็จก่อน
นี่ต้องไปสู้มันใต้ดินด้วยง่ายอ่ะ
ไหนว่า Wither แล้ว กำจัดกับ Wither
ตอบนะจำกัดเชื่อแล้วไปหาตามหาปีกลิซ่าไหม
แล้วเราก็ไป งานเลี้ยงกัน
บอก
เออ
พี่ต่อจะนั่น GTA ต่อละ
โอเค เอาล่ะทุกคน เตรียมตัวเข้าพร้อมกันนะ เอาล่ะ เอาไม่จบใช่ไหม Enderman โอเคทุกคนหนึ่ง เอา สอง
ไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยโดนตี
สาม วู้ฮู้ เคลียร์จบแล้วเว้ยอีกซีรีส์หนึ่ง เย้ ทุกคนจุดพลุกัน จุดพลุเดี๋ยว <laughs>
นี่สาด
ออกมาแล้วไอ้ตัวออกมาแล้ว
โอเค ผมออกมานานแล้ว โอเค มาจุดพลุ จุดพลุ
เฮ้ยเสือพี่มีของฝากเฮ้ย ฝากยิ่งใหญ่เลย เฮ้ยถ้าผมระบบที่พี่เละผมไม่มีปัญหาใช่ไหม
มี วู้ฮู้
พวกเรา teleport กลับบ้านแล้วทิ้ง
บายบาย
ไอ้เสือทิ้งไอ้เสือทิ้งไอ้เสือ
เดี๋ยวผมมีอะไรเรื่องแต่ฉันมันดู มา เดี๋ยวขอดูก่อน
TNT ได้ปะ TNT ได้ไหม
โอเค ก็เป็นไงบ้างครับกับ The End ในวันนี้ โอเค เดี๋ยวทุกคนเลิกแกล้งเสือก่อนเลิกแกล้งโอเค พี่กิตเรียกทุกคนมาในนี้หน่อยเร็วๆเราจะมาบอกสั่งลาทุกคนกัน
เฮ้ยเดี๋ยว พี่จะวาร์ปไอ้เองให้แต่เองต้องทำอะไรให้พี่นะ เดี๋ยวก็รู้เองไหนเสือ
อะไร
โอ้แค่ครั้งเดียว
โอ้โหหยุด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 เลยหยุดเลยหยุดเลย
มึงเห็นอะไรไหม ไอ้เหี้ย TNT เอาเฮ้ย
มา teleport สะ เสือครีเอทีฟแล้วขึ้นมา
เฮ้อ
อ่ะปรับแล้ว โอเคทุกคนมารวมกันตรงนี้เราจะมาบอกลาท่านผู้ชมกัน นี่ตรงนี้ตรงนี้ หยุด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 
แน่ใจงั้นเลย
โอ้โห แฮม ระเบิดทิ้งไปเลยผมไม่ใช้ละ
เดี๋ยว
เป็นไงบ้างเมื่อกี้เจอ Wither เจอ Ender Dragon เป็นไงมันไหม
เจอระเบิด
ผมเอง
โสด
จะได้มันๆไงคนดูเขาอยากดูแบบมันๆ
ไอ้อะแม่งไปเจอ สายฟ้าแม่งไม่ท้าไม่มันเลยนะเว้ย
แล้วคนดูบอกตอนไหนวะ
ไอ้เหี้ยต้องสู้เดี่ยว
<laughs> มันปะล่ะ
บอกตอนไหนจุลง
ไม่
คนดูบอกตอนไหน
คนดูเขาชอบมันเอ้ย
ให้คนดูเขา
เฮ้ยนี่มันเกม sandbox ไม่ใช่เกม action
รู้ไม่ใช่เกม action แต่ว่า ถ้ามีไอ้พวกนี้มาเยอะๆก็ action ที่ซันชอบไม่ใช่เหรอ
บอก
หนึ่ง
พี่เกียรติ
เอา
เฮ้ยเอา
เร็วๆดิ
พวกเรามาลอง PVP กันกี่ รอบไหม
ไม่เอา
เอาเออสนุก
ไม่ชอบ
เอาเออ PVP กันเอาเสือก็ได้เสืออยาก PVP กับผมไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยใครจุดระเบิด
เสือจุด
โอ้โห
เสือจุด
โอ้โหเลเวลตกรัวๆเลย
ไอ้เสือมึงทำอะไรลงไป
ไม่ทำ
มึงไม่ทำอะไรฮะ
เลเวลตกรัวๆเลยพี่
มาอะไรนะเดี๋ยวขอทำอะไรกับมันนะ
เอ้ยเดี๋ยวซันไอ้บล็อกที่นายสร้างทำวิลเลจอะมันเป็น silverfish spawn egg หมดเลย
ฮะ
เออมันเป็น spawn silverfish หมดเลย
ไอ้นี่มันไอ้จุดหลงสร้างไม่ใช่เหรอ
ใช่สร้างหมดเนี่ยแล้วก็เสียลงทุนไป5 ล้านบาท
5 ล้าน
มันไส้ไอ้สัตว์มันไส้
เอาออกไป
เซตสปอนเซตสปอนเสียไปหมด เซตสปอนเลยวะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยว เซตสปอนเซตสปอน
เซตบนสปอนที่อีไทเกอร์
1303129
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเสือไปเองพี่เดี๋ยวเสือไปเอง ไปเองก็ได้นะพี่นะ
เร็วๆจะได้มาบอกลาคนดูไหมเนี่ย
พี่ก็ดูดิว่าเขาทำอะไรกับเสือไว้อะ
หยุดหยุด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว206มันไม่ใช่ที่นี่206ไม่ใช่ที่นี่
เร็วๆจะได้มาบอกลาคนดู
ก็ดูดิว่าเขาทำอะไรกับเสือไว้
เลิกแกล้งกันนั่นแหละ
อุ้ย ไม่รู้
ไอ้นี่มันหาเรื่องหาเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยมันระเบิด มันทำอะไร เสือมันฆ่าหมาไงเออจะหลง
นี่
เสือชีต้า
สาร
อะอะไรนะ
ค่าเสียไปถึงรอบแล้วน่าจะเห็น
โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ เอาชีวิตรอดในเกาะซึ่ง ก็ดีมากที่มากันครบตอนจบอย่างนี้
เอา ไปหาจูโร่
แล้วเดี๋ยวเราอ่ะมาเจอกันในซีรีส์ใหม่ซึ่งซีรีส์ใหม่เนี่ย เราจะเซอร์ไพรส์นะครับคือเป็นเนื้อเรื่องเลย น่าจะสนุกแน่นอน ยกเว้นแต่ หวังว่าพี่ซันจะไม่ หวังว่าพี่ซันจะไม่เบื่อนะ
ได้
ตัวอะไรวะเนี่ย
เพราะเดี๋ยวผมจะทำเป็นแอคชั่น ทุกคนน่าจะชอบนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนแล้วก็ พี่ซันกับพี่เฟิร์สต้องขอตัวลาไปก่อนโอเคสวัสดีครับ